พูดถึงแมวตาเพชรบ่อยเนาะ
อันนี้เห็นเยอะ
ใช่ว่าเขาหายากแล้วก็ใครเลี้ยงเนี่ยจะนำความโชคดีมาให้
ครับ
วันนี้จะพาไปดูไก่ตาเพชรค่ะเขาบอกว่าหายากเหมือนกัน
ครับ
มีคนมาขอซื้อหลักครึ่งแสนแล้ว และไปดูกันค่ะว่าไก่ตาเพชรจะเหมือนแมวตาเพชรหรือเปล่าค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่ซุ้มไก่ชนกระต่ายทองอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ
ไปพบกับไก่ชนที่มีลักษณะพิเศษ
อ่า
คือน้องเป็นไก่ตาเพชร
ครับ
ตาดำข้างซ้ายโตเต็มเบ้าตา
ยังไม่โดนพี่เหลือมเขมือบนะฮะ
ยังไม่โดนค่ะดูแลอย่างดีนี่แหละค่ะที่เขาเรียกกันว่าตาเพชรเห็นไหมตาดำเขาจะเต็มแบบนี้เลย
<laughs> อ๋อ ครับ
หายากมากๆอันนี้คือฝั่งที่เป็นตาปกติของไก่ก็จะเป็นแบบนี้
อ่าข้างขวาของไก่
ก็จะเหมือนคนมีตาขาวตาดำแต่อีกข้างมีแต่ตาดำอย่างเดียว
อ่า ครับ
ซึ่งเขาบอกว่าหายาก1ในล้านก็ว่าได้
โอ้โห
โดยคุณสุรัตน์นะคะตาดอยู่เจ้าของไก่ชนเล่าให้ฟังว่าไก่ตาเพชรตัวนี้ชื่อเจ้าเพชรเป็นเพศผู้อายุประมาณ8เดือนเพิ่งได้มาจากจังหวัดกำแพงเพชรเองค่ะแล้วก็นับตั้งแต่ตนเลี้ยงไก่ชนมาก็ไม่เคยเห็นไก่ที่มีลักษณะเช่นนี้มาก่อนตอนแรกคิดว่าข้างนี้เขาอาจจะบอดเพราะแหมมันเป็นตาดำสนิทเต็มเบ้าตาเลย
ครับ ครับ
ขอทดลองหน่อยแล้วกันเอาผ้าไปปิดตาขวาตานี้ที่เป็นตาปกติแล้วเหลือตาเพชรเอาไว้ดูซิจะบอดจริงหรือเปล่า
อ่า เป็นไงครับ อ่า ปรากฏว่า
นำไปชนไก่กับไก่ชนตัวอื่นค่ะ
อ่า
ปรากฏว่าต่อสู้สบายเลย
แสดงว่าเห็น
เห็นค่ะไม่ได้บอดอย่างที่คิดก็เลยรู้สึกรักแล้วก็ถูกชะตากับเจ้าตาเพชรเป็นพิเศษมากกว่าตัวอื่นที่เลี้ยงไว้อีก37ตัวโอ้โหเลี้ยงไว้เยอะมาก
อ๋อ <chuckles> อุ๊ยตัวอื่นจะน้อยใจไหมเนี่ยน้องเอ๋ย <chuckles>
นอกจากนี้ตนก็เคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนเขาบอกว่าลักษณะของสัตว์ที่เป็นตาเพชรเนี่ยก็ให้คุณกับเจ้าของที่ครอบครองเนาะ
ครับ
หลังมีข่าวออกไปเนี่ยมีคนในวงการไก่ชนให้ความสนใจนะมาติดต่อขอซื้อหลายรายแต่ตัวเองยังไม่ติดใจยังไม่ตัดใจขาย
อ๋อ
ราคาสูงสุดที่มาซื้อเนี่ย 50,000 บาทนะพี่แบงค์
โอ้โหดูแต่ตัวนี้เป็นพิเศษเพราะว่าตาเพชรอ่ะเดี๋ยวตัวอื่นน้อยใจนะพองูเหลือมมาปุ๊บกระโดดให้งูเหลือมเขมือบนะฮะ
น้อยใจหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวน้อยใจนะรักเท่ากันแหละ
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ